ประตูเจ๊งบ้านเช่าคอนโดเช่าทำยังไงมาดูกัน เพื่อนผมนะครับก็ถามผมว่าพี่ จะทำธุรกิจบ้านเช่าคอนโดเช่าเนี่ยพี่ทำยังไง ผมก็ถามเขากลับไปว่าแล้วเราทำไงอ่ะไหนพูดไอเดียมาสิ เขาก็ตอบผมว่าอ๋อผมก็ ไปดูทำเลตรงเนี้ยแล้วผมก็ชอบมากเลยมันอยู่ใกล้แหล่งนี้แล้วก็อยู่ใกล้ทำเลนู้นทำเลนี้การเดินทางสะดวก ผมก็ถามอีกว่าแล้วถ้าเป็นเราอ่ะเราจะเช่าไหมที่เนี่ย เพื่อนก็ตอบว่าโอ้โหเช่าสิเพราะว่าตรงนี้ผมชอบมากเลยวิวสวยมากการเดินทางก็สะดวกแล้วก็ มีรถเมล์รถไฟฟ้าผ่านมากมายหลายสายผมก็ถามไปอีกว่าแล้วทำไมผมต้องเช่าที่เนี่ยคอนโดตรงนี้หรือบ้านตรงเนี้ยของคุณนะ ถ้าเกิดว่ามีที่อื่นที่มันสวยกว่าเขาก็ตอบผมว่าเอ้าก็ของผมดีอ่ะแล้วก็ผมมีทำเลอะไรที่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันโอเค แล้วผมก็ถามเขาว่า แล้วคุณจะตั้งเป้าว่าราคาจะเป็นแบบไหน เขาก็บอกบ้านหลังนี้ผมจะให้เช่าประมาณ หกพัน เก้าพัน แล้วแต่สองที่เลย ผมก็ถามเขาไปอีกว่าแล้วราคาเนี้ยคุณคิดว่าจะมีคนเช่าไหม เขารีบตอบด้วยด้วยความมั่นใจว่าเฮ้ยมีสิ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยโอ้โหเทียบกับราคาหลังอื่นตรงหมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยตรงนี้โอเคมากเลยนะราคาไม่แรงด้วย ผมก็ถามว่าไม่แรงเนี่ยเราคิดไปเองไหมหรือว่าลูกค้าเป็นคนคิด เพื่อนก็อึ้งไปแป๊บหนึ่ง เพื่อนก็เริ่มไปหาเหตุผลอันหน่อยมาเช่นแบบว่าบ้านเขาสวยนะเขาตกแต่งอย่างดีแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบ ผมก็ถามไปอีกว่าเอาแล้วที่บ้านที่อยู่ใกล้กว่า แล้วเขามีเฟอร์นิเจอร์ครบ ทำไมไม่ไปเช่าหลังนั้นนะ เพื่อนก็งงแล้วก็ไปคิดอีก แล้วเขาก็ลังเลแล้วบอกว่าเอาอย่างนี้เราก็ไปซื้อหลังนู้นดีกว่าที่มันอยู่ใกล้ถนนเมน งั้นดีไหม ผมก็ตอบไปว่าแล้วหลังนั้นแพงกว่าไหม เขาก็บอกว่าแพงกว่าเยอะเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนนมากกว่า อ้าว แล้วอย่างนี้เอาไงอ่ะเพราะว่าหลังนั้นแพงกว่านะจะปล่อยเช่าก็จะแพงกว่า แต่ถ้าจะอยู่ที่นี่มันก็ลึกกว่าอาจจะถูกกว่าแต่มันจะเช่าได้หรือเปล่าอ่ะ ผมก็ถามไปอีกว่าแล้วคุณจะตีตลาดด้วยกลุ่มลูกค้าแบบไหน เขาก็บอกว่าเออผมว่านะตรงนี้มันใกล้โรงเรียนกับห้างก็จะตีตลาดพนักงานห้างแล้วก็นักเรียนที่เป็นแบบว่านิสิตนักศึกษา แล้วผมก็ถามไปอีกว่าแล้วกลุ่มตลาดเหล่านั้นน่ะ เขาจะมาเช่าที่นี่ไหมหรือเขาจะไปเช่าอะไรที่มันอยู่ใกล้ถนนมากกว่า เพื่อนผมก็ คิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็ ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมควรจะไปเช่าไปซื้อหลังที่มันใกล้เดินทางสะดวกกว่ายอมจ่ายแพงขึ้น สรุปผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอางี้สิ เราอ่ะก็ใส่ไปเลยว่าบ้านเนี้ยสำหรับนิสิตนักศึกษาเดินทางสะดวกแล้วก็ไม่ได้ไกลมากราคาประหยัดแล้วก็ บ้านสวยตกแต่งมาอย่างดี ราคาถูกด้วยไม่ได้ไกลกว่าตรงถนนเมนสักเท่าไหร่แล้วก็รีบไปทำป้ายโฆษณาติดให้ทั่วเลยแล้วก็โฆษณาตามที่ต่างๆยังไม่ต้องซื้อหรอกติดไปเลย เพื่อนก็ด่าว่ามึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อบ้านจะปล่อยบ้านเช่าได้ไง แล้วมันจะได้เหรอผมก็บอกว่าลองเลยเชื่อผมดิ หลังจากนั้นอีกสามวันสี่วันก็โทรกลับมา เฮ้ย บ้าแม่งคนโทรมาเยอะมากเลยเนี่ย ประมาณสามสี่สี่สิบคนห้าสิบคนแล้วเนี่ย ผมก็เลยบอกไปว่า โอเค ซื้อได้เลย ว่าผมกำลังสอนอะไรเพื่อนผมอยู่ อย่าไปคิดมโน อย่าไปคิดว่ามันโอเค อย่าไปคิดเข้าข้างตัวเอง อย่าไปคิดแทนลูกค้า จงให้ลูกค้าคิดและตัดสินใจ แล้วตอบเรา